สวัสดีครับ ผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำนายดวงชะตาครับในเรื่องของการงานให้กับท่านที่เกิดในแต่ละราศีต่างๆครับตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้ว่าดวงการงานของท่านเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีกันย์ตลอดเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาดูกันครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าโอเทลโอเทลตัวนี้นะครับเป็นอักษรรูนที่ดูแล้วเป็นรูนที่บอกถึงความความอึดอัดความรู้สึกไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนนะครับผมจะทายว่าสภาพของท่านที่เกิดในราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ให้ระวังในเรื่องของการทำธุรกิจเป็นอย่างมากนะครับอีกอย่างหนึ่งนะจะมีดวงในเรื่องของการโดนหลอกเกิดขึ้นช่วงนี้นะครับถ้าหากเซ็นสัญญากับใครหรือมีใครมาขอร่วมหุ้นด้วยหรือมีใครมาขอเจรจางานด้วยเนี่ยก็ขอให้ตรวจตราคิดดูให้ดีๆก่อนเพราะผมทายเลยว่าระวังจะมีปัญหาของการขาดทุนเกิดขึ้นระวังจะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่ไม่สมหวังเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับก็หากจะทำอะไรก็ตามควรจะก็ควรไตร่ตรองให้ดีก่อนครับก่อนคิดที่จะทำครับตลอดเดือนมีนาคมนี้ ต้องการรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ